ทุกคนตอนนี้ออกมานั่งเขตระหว่าง พรมแดนป่าดิบชื้นกับป่าไผ่เนาะทุกคนป่าที่ออกมาตรงเนี้ย เนี่ยเป็นป่าไผ่ป่าแห้งเลย พอเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะเป็นป่าดิบชื้นเลยนะทุกคนเดี๋ยวออมเนี่ยจะพาพี่ๆเนี่ยเข้าไปเห็นถึงความแตกต่างมันเป็นเขตเลยนะแบบ เฮ้ย แป๊บนึงนะใครวะ แป๊บนึงนะ สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่ FC คุณลุงคุณป้าที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ออมขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์ออมแอมและช่องเดินป่าหน้าเป๊ะนะคะ ไม่ว่าคลิปจะลงในช่องไหน ก็อยากให้พี่ๆ FC จงรู้ไว้ว่านี่คือช่องของออมเองเดินทางสไตล์ออมแอม ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ฝากพี่ๆรอชมรอติดตามนะคะ ซึ่ง ก็มาเข้าป่าเช่นเคยนะคะทุกคนไม่ไปไหนไกลเข้าป่านะคะ เพราะว่า ป่ามีสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะทุกคน โอเคแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอปีนก่อน ก็เมื่อกี้ปีนขึ้นมาจากตรง วันนี้เปิดคลิปมาก็พาเดินเลยดีกว่า เราจะไม่นั่งเปิดคลิปนะทุกคน ออมเนี่ยจะพาพี่ FC เนี่ย ไปห้วยที่หนึ่งนะ เป็นห้วยที่ออมเคย ไปเจอกับ อดีตผู้นำเมืองลับแลซึ่งเขาเนี่ยนัดออมไว้นะทุกคน แต่ออมไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะมา ตามนัดหรือเปล่า เพราะว่า เขาเนี่ยอยากให้ออมเนี่ย เข้าไปแบบ ทำนองว่า ไปเพิ่มความรู้ให้กับเมืองเขา ความรู้จาก เมืองเราเนี่ย เพิ่มความรู้ให้กับผู้หญิงเมืองเขาอะไรเงี้ยแต่ออกมาไม่ได้ตกลงว่าจะไปนะ เพียงแค่ บอกเขาว่า ออมขอคุยขอคิดก่อนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราก็ยังไม่มั่นใจเขาเนาะตอนคุย กับเขาครั้งแรก โอ้ ไป เดี๋ยวเราเนี่ยจะเริ่มออกเดินทางกันเลยค่ะทุกคนจะเป็นการเสียเวลาเพราะออม กลัวว่าจะเลยเวลานัดไว้นะ วันนั้นได้พูดคุยกับท่านแล้วก็ นัดเวลาไว้ว่า จะมาคุยกัน ไปทางไหนดี ไปทางไหนก็รก ทุกคนตอนนี้ออกมาจากจุดที่มัน รกๆแล้วนะ ตอนนี้เดินเป็น ทางโล่งนะคะทุกคน ก็ ถ้าท่านไม่ออกมาก็ไม่เป็นไรเนาะออมก็จะไม่ได้ลงคลิปนี้หรอกเพราะเดี๋ยวมัน จะเสียเวลาคนดู ก็ ขออภัยด้วยถ้า กล้องมันสลับสับเปลี่ยน ย้ายโยก ไปมานะทุกคนเพราะว่า มันไม่ค่อยเสถียรนะมันไม่ใช่เป็นแค่มืออ๋อมที่ไม่นิ่งนะแต่มันด้วยความที่โทรศัพท์มันค่อนข้างที่จะ เก่าแล้ว <laughs> มันเก่าแล้วทุกคนมันก็เลย เหมือนได้ยินเสียงเหมือนมีคนไอนะ เดี๋ยวอ๋อมขอปิดกล้องก่อนดีกว่าปิดคลิปก่อน ต้องออกจากที่นี่ก่อนนะทุกคนอ๋อมไม่รู้จะไปซ้ายหรือขวา ไปเดี๋ยวเรา ไปเจอกันด้านหน้าเลยดีกว่า ทุกคนตอนนี้ออกมาเดินมาถึงจุดที่เป็นทาง นะแล้วก็ มาเจอหมวกอยู่ใบหนึ่งนะร่วง หรือว่าหล่นนั่นเอง ขออนุญาตนะขอดูว่าเป็น หมวกแบบไหนนะ เผื่อเราจะรู้จักนะ เป็นแบบออมของออมนะแต่ว่าสีซีดกว่า เหมือนมากทุกคน ไม่รู้ว่าเป็น ของใครกันแน่นะ ทุกคนไม่รู้ว่ามีคนเนี่ยเคยเอะใจหรือว่า สังเกตไหมว่าใครใส่นะ เพื่อจะเป็นของพวกเรายูทูบเบอร์นะหรือจะเป็นพวกของนายพรานแต่ออมเนี่ยคุ้นๆเหมือนเคยเห็นน้องกิตอะใส่แต่ไม่รู้ว่าที่แบบน้องกิตใส่อะมันคลุมหน้าหรือเปล่าเดี๋ยวออมต้องกลับไปย้อนดูคลิปน้องอีกทีหนึ่ง เผื่อว่ามาทำตกหล่นไว้แถวนี้ แต่ออมไม่ได้ใช้มือจับนะทุกคนออมใช้เป็นไม้เขี่ยเพื่อดูเพื่อความชัวร์ อาจจะขอโทษที่เข้ามายุ่งนะคะทุกคนก็เพื่อ ความสบายใจใน การสงสัยนะออมก็เลย เขี่ยดูนะ ก็ ไม่อยากให้ของหรืออะไรมาเข้าตัวหรอกทุกคนบางคนก็บอกว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีบางทีเขาอาจจะมาทำของใส่ไว้นะอันนี้ออมต้อง ขอโทษพี่ FC ด้วยแต่เราก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าอย่าเข้ามายุ่งในตัวเรานะเราแค่อยากรู้ว่าเป็นของใครเพียงเท่านั้นนะ ก็อยากให้พี่ FC คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะเผื่อคนรู้นะเผื่อใครมาเป็นอะไรที่นี่เราจะได้ช่วยเหลือได้ทันนะคะคิดในแง่บวกดีกว่าทุกคนอย่าไปคิดในแง่ลบเลย คิดในแง่ลบเราก็หาทางช่วยกันแก้ไขเพียงเท่านั้นเองนะ <coughs> เข้าป่าก็ หัดทำสิ่งดีคิดสิ่งดีบ้างนะคนที่คิดลบนะ บางคนก็บอกว่าทุกคนมีคลิปหนึ่งเนาะคลิปพ่อปู่ คลิปพ่อปู่นะเป็นคลิปที่คนดูค่อนข้างเยอะนะ ออมเนี่ยไม่ได้ อยากเรียกกระแสนะทุกคนแต่เพียงแค่ว่า เรา ตั้งใจไปหาเขาเนาะ ก็เลยอยากทำคลิปนั่นเอง คนดูเยอะ แล้วคอมเมนต์เป็นพลังบวกมากๆทุกคนทุกคนล้วนแล้วแต่คอมเมนต์แบบ สิ่งดีๆสาธุ เนาะสาธุบุญ ไปด้วยกันออมปลื้มปิติยินดีมากแต่รู้ไหมว่า หนึ่งในนั้นอะ จะมีอยู่คนหนึ่งเนาะคอมเมนต์ว่า อะไรเนาะ เบื่อมากๆพูดยาวมากน่ารำคาญ เนี่ย ถ้าถูกหวยเนี่ยออมรู้เลยว่าถ้าเขาถูกหวยนะ ไม่มีทางพูดอย่างนี้แน่นอนเขาจะรับฟังออมแน่นอนนะ เขาจะรับฟังแล้วก็ปฏิบัติตามแน่นอน <coughs> ออมบอกพี่ๆเสมอเลยว่า เข้ามาแล้ว ตั้งจิตอธิษฐานไปด้วยกัน ออมขอเป็นสะพานบุญให้ใครอยากขออะไร อยากอธิษฐานอะไรให้พูดในคลิปให้พูดในช่องออมได้เลย นะทุกคนก็ล้วนแล้วจะทำตามเนาะ บาง ถูกหวยแน่นอนแหละว่า 50% คนถูกหวยในช่อง 50% วันนั้นคนดูไม่เยอะค่ะวันที่ลงหวยคนดูไม่ถึงหมื่น แต่รู้ไหมว่าพอวันหวยออกเนี่ย ก็เข้ามาอีกหมื่นกว่าคนนะคลิปนั้นก็เป็น 20,000 กว่าคนนะทุกคน ก็มา หลายคนมาย้อนดูตอน ที่หวยออกแล้วก็มาบอกว่าเสียดาย นั่นแหละเนาะ บุญวาสนาของคนนะไม่เลือกที่จะ ดูคลิปบางคนก็เข้าไปดูคลิปแต่ ที่มันแบบไม่ได้เกี่ยวกับหวยเขาก็เลย ไม่ได้ถูกหวยนะ ก็ไม่เป็นไรโอ๊ยเหยียบยังอีกเนาะบัดนี้ เหยียบอะไรไม่รู้นะพี่ๆขนาดว่าเดินตรงทางนะมีทางนะทุกคนตรงเนี้ย มันจะเข้าไปตรงป่าดงดิบนะตรงทางเนี่ยมันมี พวกมาหาของป่ามาทำไว้นะ มาทำไว้นี่หมายถึงว่าเขาแบบ ใช้เส้นทางเนี้ยเป็นระยะเวลายาวนานแล้วเนาะเหมือน เขาเรียกว่าอะไรวะ บางคนก็มา ตัดไม้นะ เอาไม่แน่ใจนะหรือเปล่าคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ก็คลิปทุกคลิปพูดเยอะพูดยาวหมดแหละทุกคนขึ้นอยู่กับว่าใครจะฟังไม่ฟังเนาะบางคนไม่ฟังก็ไม่เป็นไรกับปิดเสียงไว้ก็ได้ดูแต่ภาพก็ได้เนาะใครไม่อยากฟังก็ปิดเสียง มันจะไปยากอะไรเราแก้ไขปัญหาที่ตัวเราเองดีกว่าอย่ามาบอกให้คนอื่นแก้ไขเลย เนาะเพราะว่ามันมีหลายคนที่อยากฟังอยากดูนะทุกคน ก็บางคนก็บอก คอมเมนต์มาว่าน้องอ๋อมอย่าไปฟัง FC เยอะนะ <laughs> เพราะว่าส่วนมากล้วนแล้วเนี่ยอ๋อมเนี่ยจะทำคลิป ในทำนองที่แบบว่า ตามใจพี่ FC นะ อะไรไม่รู้นะมาเจอน้ำเหมือน น้ำเหมือน เป็นน้ำอะไรไม่แน่ใจนะไม่จับ น่าจะมีคนเอาน้ำเข้ามากินหรือเปล่าพวกมาตัดไม้ทำลายป่าหรือเปล่าไม่รู้ นะ บางคนก็บอกว่าอ๋อมเนี่ยทำ คลิปตามใจ FC เกินไปก็มีส่วนนะเพราะว่าอ๋อมเองเนี่ยทำตัวไม่ถูกอ๋อมบอกเลยว่า หลายครั้งเนี่ยอ๋อมทำตัวไม่ถูก อ๋อมต้องคอยให้แม่ๆเนี่ยเขาชี้แนวทางเนาะว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อ๋อมก็เลยคิดว่า ถ้าเราทำตามเขาเนี่ยก็เป็นสิ่งดีกับตัวเราแต่ที่ไหนได้ พอทำตามเขาแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเราไม่เป็นตัวของตัวเองนะ มีคนบอกว่าน้องอ๋อมเนี่ย ไปของหวยบ่อย เกินไป ก็มีบ้างเนาะเพราะว่า FC ชอบแนวนี้เนาะเราก็ไปตามที่ FC แม่ FC ขอ เหมือนท่านเท้าเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้หวยถูกเป๊ะตรงแต่หารู้ไหมว่า ก็มีความเกี่ยวโยงกันอยู่บ้าง เลข6กับเลข9เนาะ2เลข หวย2ตัว06เนาะ ก็มีคนถูกกับท่านเท้าก็เยอะนะมีคนไปกลับหัวหางเอาเนาะ ก็ถูกเยอะ พ่อปู่ก็ถูกเยอะคือเข้าทุกงวดเลย บางคนบอกออมมีดวงทางด้านนี้เนาะก็ ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ให้มันเป็นไปในแบบที่มันจะเป็น ทุกคน อีกนิดนึงก็จะถึงป่า ดิบชื้นนั่นที่ออมไปแล้วนะ ตอนเนี้ย มีความเหนื่อยมากๆเลย มันทางไปป่าลับแลเนี่ยมันไกลนะไม่ใช่ใกล้ๆนะ นับถือพวกคนที่เขาเดินไปอยู่นะ เสียงอะไรวะ เสียงมันมีคนพูด นะ ขอนั่งพักตรงนี้ก่อนเนี่ยเข้าไปตรงนี้ก็สุดทางละไม่มีทางละสุดแค่นี้นะทุกคนนี่ ลุกละนี่ ไม่มีทาง เดี๋ยวขอนั่งทางนี้ ปากทางเข้าป่าดิบชื้นนะ ก็จะเป็นเขตของเราเขตทางนู้นก็จะเป็นทางของพม่านู่นแหละทุกคน ทุกคนตอนนี้ออกมานั่งเขตระหว่าง พรมแดนป่าดิบชื้นกับป่าไผ่เนาะทุกคนป่าที่ออกมาตรงเนี้ย เนี่ยเป็นป่าไผ่ป่าแห้งเลยพอเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะเป็นป่าดิบชื้นเลยนะทุกคนเดี๋ยวออมเนี่ยจะพาพี่ๆเนี่ยเข้าไปเห็นถึงความแตกต่างมันเป็นเขตเลยนะแบบ เฮ้ย แป๊บนึงนะใครวะ
ไม่ต้องจำข้า
แป๊บนึงนะ เฮ้ย
จำข้าไม่ได้หรือไง
อ๋อสวัสดีค่ะท่าน ท่านผู้นำนะคะอันนี้เป็นท่านผู้นำอดีตท่านผู้นำที่
ไม่ต้องเรียกแบบนั้นก็ได้
ค่ะ
ข้าแค่ดูแลปกครอง คนในเมืองลับแลไม่ใช่ผู้นำอะไรหรอก
อ๋อท่านบอกว่าท่านไม่ใช่ผู้นำอะไรหรอก
ไม่คิดว่าเจ้าจะมาตามคำสัญญาที่เราคุยกันไว้
ก็ วันนี้หนูเห็นท่านใส่สร้อยนี้หนูนึกถึงไอ้ผู้นำเก่าที่เขาใส่ หนูก็เลยคิดว่าท่านน่าจะได้กลับมาดูแลบ้านเมืองของท่านแล้วใช่ไหมคะ
ที่ใส่เพราะมันจำเป็นจริงๆ
อ๋อค่ะ
เพื่อความปลอดภัย
ก็วันนี้หนูกำลังจะเดินเข้าไปในป่าดิบชื้นเลยยังไม่ถึงทันถึงจุดที่เราเจอกันเลยค่ะท่าน
ข้าขอให้เจ้าหยุดตรงนี้ก่อน
ค่ะ
ด้านใน พวกข้า กำลังให้องครักษ์ ทำเป็นที่พัก
อ๋อที่ได้ยินเสียงปังปังตรงนั้นใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ๋อว่าแล้วคิดว่ามีคนตัดไม้
พัก ทำไว้เพื่อเอาไว้นอนพักพิงในป่ากัน
อืมอันนี้เอาไว้ทำให้พวก มนุษย์ที่อยู่เมืองพวกหนู
ใครเข้ามาก็เข้ามาพักได้
อ๋อ
รวมถึงพวกข้าด้วยพวกเจ้าก็เช่นกัน
ค่ะ ยินดีมากๆเลยค่ะ ก็ ทำไมวันนี้ท่านถึงมารอหนูที่นี่ครับปกติเรานัดกันไว้ตรงที่เป็นแหล่งน้ำ
ก็ไม่คิดว่าจะมาเจอเจ้าที่นี่ ข้ารู้สึกถึงตัวเจ้าได้ เจ้ารู้ไหม เจ้าเนี่ย เป็นคนที่มีบุญบารมีความดีมากมายในตัว รู้ตัวเองหรือเปล่า
อ๋อหนูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะหนูก็มองไม่เห็นบุญบารมีตัวเองเหมือนกัน เพียงแค่ ไม่ได้คิดอะไรอ่ะก็มาเดินป่าปกติ
นี่แหละ สิ่งที่ข้ามองเห็นในตัวเจ้า
ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ชื่นชม
แล้วที่เราเคยบอกกันไว้ว่า จะ ขอให้เจ้าเข้าไป ให้ความรู้พัฒนาในเมืองลับแลของข้าเจ้าคิดยังไง เจ้าตัดสินใจได้ข้าไม่บังคับ
อ๋อ เรื่องนี้หนูยังไม่ตัดสินใจค่ะท่าน ก็จริงๆแล้วถามว่าหนูอยากเข้าไปในเมืองของท่านไหมหนูก็อยากเข้าไปนะคะหนูก็อยากไป ไปดูว่ามีอะไรเป็นยังไงบ้าง หนูขอกลับไปคิดก่อนก็แล้วกันค่ะเพราะว่า มีหลายคนเขาก็ขัดแย้งกันเข้ามาในเรื่องของ ความเป็นอยู่เรามันต่างกันนะคะท่าน
ไม่เป็นไร เอาที่เจ้าสะดวกข้าไม่บังคับ
ก็
พวกเจ้า พร้อมเมื่อไหร่บอกข้าก็ได้
ได้ค่ะหนู
ไม่ต้องเอาอะไรเข้าไป ในมือของข้าแค่พวกเจ้าไปตัวเปล่า ข้ามีทุกอย่างให้พร้อมด้านใน ไปให้ความรู้ไปสอนวิธีการต่างๆใหม่ๆที่พวกเจ้ามีและพวกข้าไม่มี
อ๋อ อืมค่ะ
เท่านี้ ข้าไม่เคยหวังอะไรจากมือพวกเจ้าแม้แต่นิดเดียว
ค่ะ
แค่อยากแลกเปลี่ยนความรู้ต่างๆ ที่ข้าไม่มีแต่พวกเจ้ามี
อืมยินดีมากๆเลยค่ะก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสกันแล้วกันเนาะหรือว่าไม่ก็เดี๋ยวหนูขอกลับไปคิดก่อนแล้วก็แล้วกันว่าหนู จะเข้าไปดีหรือเปล่าเพราะว่าส่วนตัวหนูเองเนี่ยไม่ได้ว่างตลอดค่ะหนูมาเดินป่าแค่เฉพาะวันหยุด
ไม่เป็นไรเอาที่พวกเจ้าสะดวก
ค่ะ
ข้าต้องขอบคุณเจ้าที่ช่วยจัดการผัวนางจำปีให้ข้า
อ๋อหนูไม่ได้เป็นคนจัดการเลยค่ะหนูแค่ไปต่อปากต่อคำนิดๆหน่อยๆค่ะหนูไม่ได้ไปจัดการอะไรเขาเลย
เจ้าช่วยได้เยอะมากๆโดยเฉพาะกำไลที่เจ้ามีอยู่ ทำให้มันกลัว กลัวจนมันระแวงพวกข้าไปหมด
อืม
กำไลเจ้าพกมาตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ข้าขอสัมผัสมันอีกครั้ง ข้าชื่นชอบมากๆมีโอกาสข้าจะกราบไหว้ท่านเท้าที่เจ้า
อ๋อ
เอากำไลท่านมา
อ๋อ ค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหนูบอกท่านเท้าก่อนดีกว่าค่ะ แล้วจะพาท่านไปนะคะ เพราะว่าหนูเองก็ไม่ทราบว่าถ้าพาไปตอนเนี้ยหรือว่าพาไปเลยเนี่ยท่านเท้าเขาจะว่าอย่างไรแล้วก็
ข้าเชื่อว่า พวกท่าน คงจะมองเห็นพวกข้าอยู่
ค่ะ หนูเองก็ไม่ทราบว่า ท่านเท้ากับ พ่อปู่เนี่ยจะมองเห็นหรือว่าไม่มองไม่เห็นเนี่ย
นี่แหละ ข้าจึงมองว่าเจ้าเป็นคนที่มีบุญวาสนา ได้พบเจอกับคนวิเศษ คอยคุ้มครองพวกเจ้าและผืนป่าพวกข้านับถือพวกเขามากแต่ไม่เคยได้เจอ เจ้าถือว่ามีบุญจริงๆนะ
ค่ะ หนูก็ดีใจที่ มีบุญที่ได้เจอค่ะ แล้ววันนี้ที่มาก็คือเรานัดกันไว้ว่า จะมาคุยเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
คือหนูก็เอง
ไม่เป็นไร
ยังให้
ข้ารอได้ ขอแค่เจ้า ไปให้ความรู้พวกข้าด้านใน พวกข้าแค่ต้องการความรู้ใหม่ๆจากพวกเจ้า สิ่งที่พวกข้าไม่มีเท่านั้น สิ่งของข้าไม่ต้องการ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวหนูจะขอพิจารณาก่อนก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวขอปรึกษา คนที่เขา มีความรู้ทางด้านนี้ก่อนค่ะ
พาเพื่อนเข้าไปก็ได้
ได้ค่ะ
เจ้าจะได้ไม่ต้องกลัว
ค่ะ
เจ้าถาม
เดี๋ยว
ชายกิจ แล้วก็พี่ชายเขานะ
ค่ะ
ว่าเขาไปข้างในเป็นยังไง
ค่ะ
แต่เมื่อก่อนที่เขาไปข้าไม่ได้อยู่หรอก
ค่ะ
ข้าโดนขับไล่ออกมาแล้ว
อืม ค่ะ
ข้ากลับไปครั้งนี้ ทุกคนต่างต้อนรับข้าอย่างดี เข้ามากอดข้า ข้าร้องไห้ กล้าพูดตรงนี้เลยน้ำตาของผู้ชาย มันออกยาก ถ้าออกมามันที่สุดแล้วเข้าใจไหม
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ท่านมาทำไมถึงมาตรงจุดที่เป็นทางเข้าเลยคะทำไม เพราะว่าปกติแล้วท่านจะลัดมาอีกฝั่งหนึ่ง เพราะตรงนี้ปกติแล้วจะเป็นคนที่เขาชอบมา ตัดไม้แล้วก็มาหาของป่าเป็นจุดที่นายพรานเขามาทำถนนไว้
ตอนนี้ข้าก็เจอพวกนายพราน คนตัดไม้คนในหมู่บ้านเจ้า ก็มาพูดคุยกัน ปกติเลย ทักทายกัน
อืม น่าจะ
นั่งพักด้วยกัน ช่วยกันทำที่พักด้วย
อืม
เรา จะผูกมิตรซึ่งกันและกัน
ก็ดีมากๆเลยค่ะ นายพรานก็ส่วนน้อยที่จะเขาจะทำ YouTube บางคนเขาก็ไม่ได้ทำ YouTube
อะไรคือทูบ YouTube
ก็คือ อ๋อ บางคนเขาก็ไม่ได้เอาสิ่งนี้มาค่ะ กล้องตัวนี้ตัวที่หนูกำลังหยิบ ก็เอาไปตรงนี้อยู่ เขาอาจจะไม่ได้เอาไป
อ่ะข้าพอจะ
แพร่กระจายเอาไป
เข้าใจละชายกิจเคยเข้าไป
สื่อสารใช่
นำเข้าไปอยู่
บางคนเขาอาจจะไม่ได้เอาไปเผยแพร่ค่ะ แต่พวกหนูเนี่ยจะเอาไปให้
ได้ดีถือว่าเป็นสิ่งที่ดีดีงาม
คนอื่นๆเขาได้ชมด้วยเพราะ ค่ะ ก็อะไรที่เป็นสิ่งดีหนูก็จะเอาไปเผยแพร่ให้คนอื่นเขาได้รับรู้ว่าเมืองของท่านมีหรือเปล่าหรือว่าไม่มีนะคะ หนูตอนนี้หนูไม่ใช่ว่าหนูไม่เชื่อนะคะแต่เพียงแค่ว่าหนู ขอกลับไปคิดก่อนว่าหนูจะเข้าไปในเมืองท่านดีหรือเปล่านะคะ
ได้เลยค่ะ
หนูขอเวลานิดนึง
ยังไงก็ ไม่เป็นไร ไม่สะดวกไม่เป็นไรขอแค่เจ้าให้คำตอบข้าก็พอ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้หนูเอาของกินมาให้ท่านด้วยค่ะเดี๋ยว
ขอบใจ
หนูก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ
เดี๋ยวนำไปแบ่งพวกองครักษ์ด้วย
ได้ค่ะได้
เดี๋ยวข้ามีบางอย่างจะให้เจ้า
ค่ะ
คุยมาตั้งนานข้าเกือบลืม ถือว่าเป็นสินน้ำใจ เล็กๆน้อยๆที่ข้า จะมอบให้เจ้า มันไม่ได้มีค่ามากมาย แต่เจ้าช่วยเหลือพวกข้าได้เยอะ มากมายจริงๆนี่ข้าจะมอบให้เจ้า
อะไรคะ
เอาน้อย
อ๋ออ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
นำมือมาก่อน
ก็เลยขออนุญาตนะคะ อ๋อเป็น ต่างหู ต่างหูทองนะคะอันนี้เป็น อันนี้เป็นเพชรใช่ไหมคะอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะทุกคน
มันคือพลอย
อ๋อเป็นพลอย
ยกก็ว่าได้
เป็นพลอยหยกเหรอคะ โอ้ทุกคนดูสิพอมันเจอแดดมันเป็นลักษณะอย่างเงี้ย
ข้าอยากมอบให้เจ้า
เฮ้ย อ๋อหนูเกรงใจมากๆเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะท่านหนู
ไม่ เป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่ข้า
รับไว้ไม่ได้จริงๆค่ะมันเป็นของที่ค่อนข้างมีราคาหนูก็ไม่รู้ว่าเอาไปจะเอาไปทำอะไรเพราะว่าหนูไม่ค่อยใส่ค่ะท่าน
ไม่ต้องใส่ก็ได้ เป็นที่ระลึกของข้าจากเมืองข้าสู่เมืองเจ้า
อ๋อ ค่ะหนูขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะก็ จริงๆแล้วท่าน ไม่ต้องเอามาขนาดนี้ก็ได้ค่ะเพราะว่าหนูยังไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเมืองของท่านเลย
นี่ มันไม่ได้เยอะอะไรเลย ที่ข้ามีเป็นกระป๋อง
อ๋อ ขอบคุณมากเลยค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวงั้นหนูขอตัวเดินทางนะคะท่านขอบคุณมากๆเลยนะคะที่นำสิ่งนี้มาให้หนูเดี๋ยวหนูจะเก็บไว้เป็นอย่างดีเลยนะคะเอาเก็บไว้เป็นที่ระลึกเลย
ขอบใจมาก
ค่ะก็เดี๋ยวหนูขอ
ข้าขอตัวเข้าไปดูงานก่อน
ค่ะได้ค่ะได้ ค่ะ ไปทุกคนกลับกัน